Cancer Alien Kiwi.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alien Kiwi Channel มาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Cookie Run วันพุธครับ วันนี้เข้าสู่ EP ที่ 9 นะครับผม ก่อนอื่นเลยจะเรียนก่อนว่าครับใน EP เนี่ยครับเนื้อหาอาจจะเร่งเอามาก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากผมคิดว่าข้อมูลมันมีเยอะครับ ดังนั้นก็เลยขออนุญาตนำหัวข้อการ์ดไฮไลท์ครับของบล็อกที่จะออกในช่วงปลายเดือนกุมภาครับ หรืออาจจะ late ไปนิดนึงประมาณต้นเดือนมีนาครับ ถ้ามีการ late นะครับ ก็คือบล็อก Booster 02 ของ Cookie Run Braverse Trading Card Game ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนั่นเองครับผม ก็เลยคิดว่าอยากจะเอาไอ้ตัวการ์ดไฮไลท์อันเนี้ยมาพูดกันเลยดีกว่า เพราะว่าคิดว่าเนื้อหามันค่อนข้างเยอะครับ ดังนั้นจะค่อยๆมาทยอยพูดไปทีละสีครับ ซึ่งหัวข้อของวันนี้ครับยังคงย้ำเหมือนเดิมครับว่าคือการ์ดไฮไลท์แต่ผมจะทำการนำแยกออกมานะครับผมก็คือวันนี้จะพูดถึงในบล็อก BS03 ของเวอร์ชันเกาหลีครับ ซึ่งพูดเฉพาะสีแดงเท่านั้นด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมว่าบล็อกที่ 2 ของ Cookie Run Braverse ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับเป็นการรวมกันระหว่าง BS03 และ BS04 ของเกาหลีเวอร์ชันนะครับ เพราะนั้นแปลว่าตอนนี้การ์ดมันจะเยอะมากๆนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าพร้อมแล้วเตรียมไปรับชมกันได้เลยครับ และแน่นอนครับก่อนจะเริ่มเนื้อหา ผมขออนุญาตย้ำอีกครั้งนะครับว่าเนื้อหาต่อไปนี้จะพูดทั้งหมดหรือว่าความคิดเห็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็ลองตัดสินใจดูครับว่าการ์ดเนี้ยเห็นด้วยกับผมหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรบ้างครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มจากใบที่1ครับหรือว่าจริงๆผมขอแยกเป็นระดับดีกว่า ระดับแรกครับที่เราจะพูดกันในบล็อก BS03 และเป็นการ์ดสีแดงครับของเวอร์ชันภาษาเกาหลี เป็นการ์ดไฮไลท์ที่ผมเลือกมาใบที่1ครับนั่นคือการ์ดระดับ UR ครับใบที่1เนี่ยจริงๆน้องถ้าตามเกมของ Cookie Run Kingdom นะครับน้องจะชื่อว่า Holy Berry เป็นหนึ่งใน 5วีรชนครับที่มี5สีด้วยกันครับคนนี้จัดเป็นวีรชนของสีแดงครับผมมาดูความสามารถของน้องกันก่อนดีกว่าครับความสามารถเป็นความสามารถติดตัวครับน้องบอกว่าถ้าเกิดน้องได้รับ damage นะครับตั้งแต่3ขึ้นไปครับ damage เหล่านั้นครับจะเปลี่ยนเป็น2แทนครับผมพูดง่ายคือน้องอึดมากๆนั่นเองครับดังนั้นการจะโจมตีน้องให้เป็นลมได้เนี่ยถ้าดูจากความสามารถของน้องเนี่ยครับจะต้องโจมตี3ครั้งด้วยกันเลยครับเพราะว่าต้องเป็น2 2และ1ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยครับว่าจะมี heal trigger หรือเปล่าหรือว่า flip ที่เป็น heal หรือเปล่านะครับเพราะจริงๆเอาตรงๆว่าน้องอึดมากๆครับทีนี้ถัดจากความสามารถติดตัวที่ทำให้น้องแข็งแกร่งมากๆครับผมนั่นก็คือท่าโจมตีครับ ท่าโจมตีของน้องเป็นท่าโจมตีพอดี curve ครับ ซึ่งจริงค่อนข้างปกติเลยครับ ก็คือจ่าย support สีแดง 3 ครับ น้องจะทำการโจมตี 3 damage จากนั้นครับเลือกคุกกี้ใบอื่นของเรา 1 ใบครับ คุกกี้ตัวนั้นจะบวกพลังโจมตีขึ้นอีก 1 หน่วยครับ จนจบ turn ก็ถือว่าเป็นการโจมตีพอดี curve และยังสามารถ buff เพื่อนได้ด้วยครับผม ทีนี้จากการตัดเกรดของน้องครับ อันนี้ตามความคิดเห็นของผมนะครับ น้องตัดเกรดออกมาอยู่ในเกรด S ลบครับผม คือทุกคนเนี่ยงงว่า เอ๊ะทำไมไม่เป็น S ไปเลยใช่ไหมครับ คือจริงต้องตอบว่าน้องเป็นตัวยืนที่ดีครับ แต่ว่าด้วย damage ที่ทำเนี่ยจริงน้องอาจจะทำ damage ได้ไม่สูงพอครับ ก็คือบางทีเนี่ยสีแดงเนี่ยจำเป็นต้องการวิ่งไปข้างหน้าใช่ไหมครับ เพราะงั้น damage ยิ่งสูงได้ก็ยิ่งดีครับ ดังนั้นการทำ damage พอดี curve เนี่ยก็อาจจะแบบทำให้การโจมตีของสีแดงช้าลงไประดับหนึ่งครับ แต่เรียนตามตรงว่าใบนี้ยังไงก็ตามครับ โดยปกติแล้วถ้าเกิดอยากจะใส่ deck ใส่กันอยู่ประมาณ 2-4 นะครับ โดยปกติหลายๆ deck เนี่ยใส่กัน 4 เลยซะด้วยซ้ำเพราะว่าด้วยความอึดของน้องนั่นเองครับผมสามารถยืนแทงให้กับ deck ของเราได้ดีในระดับหนึ่งนั่นเองครับ Card Highlight ใบที่ 2 ครับ หรือว่าน้อง Dragon Fruit หรือว่าภาษาไทยน่าจะเป็นแก้วมังกรนะครับ ถ้าผมผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ใบนี้จริงๆก็จัดว่าเป็นใบระดับ UR อีกใบหนึ่งที่ดีมากๆเช่นกันครับ ลองมาดูความสามารถของน้องกันดีกว่าครับ เป็นความสามารถ on play ครับ แต่ว่าเป็น on play ใน turn ของเราเท่านั้น บอกว่าเมื่อลงสนามครับ เลือกคุกกี้เลเวล1ของฝ่ายตรงข้าม 1 ใบครับนำคุกกี้ใบนั้นลง break area ทันทีครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นการเหมือนทำให้คุกกี้ฝั่งตรงข้ามเลเวล1 1ตัวเป็นลมไปเลยนะครับ ก็เรียนตามตรงว่าถือว่าเก่งในระดับที่ เรียกว่าเก่งเก่งมากๆเลยดีกว่าครับ แต่ว่าโอเคทำไม เดี๋ยวมาดูเกรดที่เห็นอยู่ครับทำไมผมถึงคิดแบบนั้น มาดูท่าโจมตีของน้องกันก่อนครับ ท่าโจมตีของน้องยังคงคล้ายๆกับ Holly Berry ครับ ก็คือ น้องจ่าย support 3แดงครับ จะทำการโจมตี3 damage ครับ จากนั้นครับจะสามารถจ่ายอีก 1 แดงครับผมเพิ่มได้ โดยถ้าจ่ายเพิ่มครับจะเลือกคุกกี้ฝ่ายตรงข้าม 1 ใบครับ คุกกี้ตัวนั้นจะได้รับ1 damage ครับผม ก็คือพูดง่ายๆคือจริงเหมือนจ่าย 4 ตี4อะครับ แต่ว่าเป็นการแยกระหว่าง 3 กับ 1 ส่วนอีก1ที่หลังเนี่ยก็จะเป็น extra damage ที่ trap กันไม่ได้ด้วยครับ ทีนี้เกรดของน้องครับ เกรดของน้องเนี่ยใกล้เคียงกับ หรือว่าเรียกว่าเท่ากันเลยดีกว่าครับกับ Holly Berry สาเหตุที่เป็นแบบนี้ครับ เพราะจริงๆเนี่ยอย่างที่เรียนครับเหมือนเดิมครับ น้องมีความอึดน้อยกว่า Holly Berry น้อยกว่า Holly Berry อีกครับ แต่ว่าท่าโจมตีก็เป็นพอดี curve ใกล้เคียงกัน โดยส่วนตัวเนี่ยจริงๆน้องใส่ได้ใน deck แบบชัวร์ๆนะครับ แต่ว่าจริงอันนี้แล้วแต่คนเลยครับ จะใส่0ถึง4ก็ได้ขึ้นอยู่กับมุมมองการจัด deck นั่นเองครับ แต่ว่าเดี๋ยวทำไมน้องถึงเป็น S ลบ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการ์ดถัดไปครับ ที่ผมรู้สึกว่าน่าตื่นตาตื่นใจกว่าน้องอีกหนึ่งระดับนั่นเองครับผม Card Highlight แบบที่ 3 หรือใบที่ 3 ของเราครับ ตอนนี้ถัดจากระดับ UR ก็เข้าสู่ระดับ SR เรียบร้อยแล้วครับ การ์ดใบนี้ครับในชื่อของ Cookie Run Kingdom เนี่ยน้องชื่อน้อง Snap Dragon นะครับ ใบนี้โดยส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยเก่งมากๆครับผม แล้วก็เป็นใบที่คู่ควรแก่การมีติด deck 4 ใบเลยครับ ถามว่าทำไมมาลองเช็คดูความสามารถของน้องกันดีกว่าครับ น้องเป็นคุกกี้เลเวล1ครับที่มี HP 2 มีความสามารถคือบอกว่าถ้าเกิดน้องอยู่ใน Battle Area ของเราครับ คุกกี้สีแดงที่มีเลเวล2ขึ้นไปของเราทุกตัวครับผม จะพลังโจมตีบวก1ครับ หรือพูดง่ายๆคือเป็นการ buff เพื่อนโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สอะไรเลยนั่นเองครับ นอกจากนั้นครับน้องยังสามารถจ่าย 1 โจมตี 1 damage ได้ด้วยครับผม ก็อย่างที่เรียนครับความสามารถเรียบง่ายแบบนี้ ถ้าลองคิดดูครับว่ายืนคู่กับ Holy Berry ครับรวมแล้วอาจจะทำได้ถึง 6 damage ใน turn เดียว แล้วก็จ่าย support แค่ 4 support สีแดงเท่านั้นครับโดยการเอา Holy Berry โจมตีจ่าย support 3 โจมตี 4 damage ไปก่อน เป็น 3 damage ของ Holy Berry และอีก 1 damage เป็นของที่น้อง buff ครับ จากนั้น Holy Berry ก็จะชี้มาที่น้องครับ น้องก็จะจ่ายอีก 1 แดงโจมตีอีก 2 damage ได้ด้วยนั่นเองครับผม ดังนั้นการ์ดใบนี้ครับเป็นการ์ดที่ผมหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงครับ ที่ผมจะต้องให้น้องเป็น S บวกครับ หรือเป็นการ์ดที่คู่ควรแก่การติด deck สีแดงที่จะเกิดขึ้นใน deck ถัดไปนั่นเองครับผม และถัดจากน้อง Snap Dragon ครับเข้าสู่ SR อีกใบหนึ่งของ Box BS03 ในเวอร์ชันเกาหลีนะครับ ใบนี้ใน Cookie Run Kingdom ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชื่อน้องคุกกี้สาวเจ้าป่านะครับผมแต่ภาษาอังกฤษผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรครับ ใบนี้จริงๆ ผมต้องเรียนตามตรงว่าเป็นใบที่ว้าวกว่า Snap Dragon อีกนะครับ และเป็นใบที่ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดใน patch ของเกาหลีครับ น่าจะโดน restrict ไปเรียบร้อยแล้วคือโดนจำกัดในการใส่ครับ แต่ไม่ได้โดนแบนนะครับ แต่ว่าโดนจำกัดในการใส่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ความสามารถของน้องครับมาดูกันว่าทำไมน้องถึงเก่งขนาดนั้น น้องบอกว่า on play ครับเมื่อลงสนามครับ น้องจะพลังโจมตีบวก1เลยครับผม เพราะฉะนั้นแปลว่าเรามาดูท่าโจมตีของน้องครับท่าโจมตีของน้องคือจ่าย support 1แดงครับโจมตี1 damage ครับพูดง่ายๆคือถ้าน้องลงสนามครับน้องจะจ่าย1แดงและโจมตีได้2 damage เลยครับ เป็นการโจมตี overcurve ที่แรงมากๆนะครับผมในมุมมองของผม แล้วก็สามารถมาต่อ Holy Berry ได้แบบดีมากๆ ถ้าเกิดสมมติว่าฝ่ายตรงข้ามมี Holy Berry ใช่ไหมครับ ที่จะรับ damage ได้แค่2 damage เท่านั้น ทีนี้ครับจะมีความสามารถเพิ่มเติมด้วยบอกว่า จนจบ turn ของฝ่ายตรงข้ามครับ damage ตั้งแต่ 2 ขึ้นไปที่คุกกี้ตัวนี้จะได้รับครับ จะโดนแค่ 1 แทนครับผม พูดง่ายๆคือถ้าเกิดจะตีน้องครับจะอาจจะต้องตีเป็น 1 กับ 1 ครับ ซึ่งพูดง่ายๆคือน้องอึดมากๆครับ แปลว่าน้องลงมาเนี่ยน้องสามารถจ่าย 1 แดงทำ2 damage ได้ จากนั้นไม่พอคือถ้าเกิดจะโจมตีน้องเนี่ยต้องโจมตีถึง 2 ครั้งครับผม ก็ถือว่าเป็นคุกกี้ที่โกงมากๆ 1 ใบเลยครับ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามลงได้แค่ทีละตัวเนี่ยน้องจะอยู่ได้ 2 turn แน่ๆครับผม ดังนั้นจริงๆในความคิดเห็นของผม ผมให้น้องคนนี้จริงๆเป็นระดับ S บวกบวกเลยนะครับ แต่ว่าพอดีเกรงใจในการ์ดอื่นๆด้วยครับ ก็เลยให้เป็น S บวกปกติ ยังไงใบนี้แน่นอนว่ามีสีควรใส่สี และการ์ดไฮไลท์ในระดับ SR ใบสุดท้ายนะครับ เป็นใบสุดท้ายของ SR นะครับผม นั่นก็คือแยมสโตนสีแดงนั่นเองครับ จริงๆ อันนี้เอาชื่อเนี่ยผมเอามาจากอย่างที่เรียนครับ เอาจาก Cookie Run Kingdom นะครับ ใบนี้เป็นการ์ด item ครับ โดยมีความสามารถคือจ่าย support สีแดง 3 ครับ เลือกคุกกี้ฝ่ายตรงข้าม 1 ใบครับ คุกกี้ใบนั้นจะได้รับ2 damage จากนั้นจะนำการ์ดใบนี้ครับไปสวมใส่ให้กับ Holy Berry ที่เป็นการ์ด UR ของเราครับ แล้วก็ Holy Berry ใบนั้นจะได้ Attack บวก1ด้วยครับผม ก็คือเป็นการ์ดที่เอาไว้ combo กับ Holy Berry นั่นเอง ทีนี้ใน Q&A ครับบอกแค่ว่าใน item 1 อันอันนี้ครับหรือพูดง่ายๆคือ Yam Stone อันนี้ครับ จะสวมใส่ให้กับ Holy Berry ได้แค่ 1 ใบเท่านั้นนะครับพูดง่ายๆคือถ้าเรามี 2 ใบ ก็ไม่สามารถแปะใบที่ 2 ให้กับ Holy Berry ได้นะครับผม ทีนี้ใบนี้ครับผมให้มาเป็นระดับ S ครับ ถามว่าทำไม เพราะว่าจริงๆ แล้วใบนี้มี combo มากกว่า Holy Berry ครับ แล้ว combo ที่ทำเนี่ยเป็น combo ที่เอาตรงๆว่าแข็งแกร่งมากๆ อันนึงของสีแดงเลยครับผม ซึ่งจะอยู่ในหน้าถัดไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ เข้าสู่การ์ดไฮไลท์ระดับ R นะครับผมใบนี้ครับผมว่าทุกท่านน่าจะคุ้นเคยกันจากบล็อกที่ 1 ใช่ไหมครับ นั่นคือน้อง Wild Berry นั่นเองครับ หรือคุกกี้สีแดงที่มีพลังโจมตีสูงสุดในเกมตอนนี้ครับผม ตอนนี้น้องกลายร่างมาเป็นเลเวล 2 ครับผม ที่มี HP 4 ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมมองว่าเก่งมากๆครับผม และใบนี้นี่เองครับที่ combo กับ แยมสโตนสีแดงครับที่เมื่อกี้บอกไปครับ ก่อนจะมาพูดถึงน้องครับดูความสามารถกันนิดนึงก่อนว่าทำไมน้องถึงควรจะมีค่าระดับเกรดถึงขนาดนั้นครับ ความสามารถของน้องครับคือ on play ครับ จากนั้นจ่าย support สีแดง 1 ครับ และทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบเป็น cost ครับ จะเลือกคุกกี้ฝ่ายตรงข้าม 1 ตัวครับ ตัวนั้นจะได้รับ1 damage ครับผม เป็นการทำ extra damage แบบง่ายๆครับ ก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งเลย ทีนี้ถ้าโจมตีของน้องครับจริงๆ ทุกคนจะมองว่าเอ๊ะมันโจมตีพอดี curve นี่นาแต่ว่าด้วยความสามารถเพิ่มเติมครับ ถ้ามี combo กับแยมสโตนครับจะเก่งขึ้นมากๆเลยครับ ถ้าโจมตีของน้องใช้ support สีแดง 1 ครับ และสีอะไรก็ได้อีก 2 ครับผม น้องจะทำการโจมตี3 damage ครับ จากนั้นถ้าใน support area ของเราครับมีแยมสโตนอยู่ น้องจะทำ damage เป็น extra damage เพิ่มอีก1 damage นั่นเองครับพูดง่ายๆคือน้องสามารถจ่าย 3 เพื่อโจมตี3บวก1หรือ 4 ได้เลยนั่นเองครับผม นอกจากนั้นยังสามารถมีความสามารถ on play ในการยิง extra damage ได้ด้วยทำให้ระดับของน้องเนี่ยหนีไม่พ้นระดับ S บวกแน่นอนครับ จากนั้นครับเข้าสู่การ์ดระดับ rare ที่เป็นการ์ดไฮไลท์ใบที่ 2 ที่ผมเลือกมาครับ จริงๆใบเนี้ยผมลังเลอยู่พักหนึ่งเลยครับว่าผมควรใส่มาด้วยไหมแต่เห็นว่าเอ๊ะจริงๆใบนี้ก็ พอใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับ ก็เลยเลือกใส่มาด้วยครับ น้องคนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชื่อทาร์ตแดงหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยครับแต่ว่าถ้าชื่อผิดยังไงขออภัยครับแต่ว่าเป็นทาร์ตแน่นอนแต่ว่ากลัวจำชื่อ ต่อจากทาร์ตอะไรไม่ได้แต่ว่าเป็นคุกกี้ทาร์ตแน่ๆครับ ความสามารถของน้องคือเป็น Active ครับกดได้ turn ละครั้งครับ บอกว่าใน turn นี้ครับถ้าคุกกี้ตัวนี้โจมตีคุกกี้ฝ่ายตรงข้ามสำเร็จหรือพูดง่ายๆคือทำให้เขาเป็นลมได้ครับน้องจะได้ Active ตัวเอง1ครั้งครับผม ถ้าโจมตีจะดูประหลาดๆใช่ไหมครับแต่จริงๆมันสามารถโจมตีต่อเนื่องได้ถ้าเกิดเราตีปิดได้ครับแต่ว่าถ้าโจมตีของน้องก็คือจ่าย support 1แดงเพื่อทำ1 damage ครับดังนั้นจริงๆก็เหมือนเป็นเอามาเพื่อโจมตีปิดคุกกี้บางตัวที่อึดนะครับอย่างเช่น ปกติเมื่อกี้ที่ผมบอกใช่ไหมครับว่าคุกกี้ระดับ S บวกในมุมมองผมเนี่ยก็คือคุกกี้สาวเจ้าป่าซึ่งบางทีเราตีน้องทีเดียวไม่ตายครับ แต่ว่าตัวเนี้ยบางทีสามารถช่วยเก็บน้องได้แล้วเผื่อถ้าเกิดมีคนอื่นลงมาอีกตัวนึงเนี่ยน้องก็จะสามารถช่วยซ้ำต่อได้ด้วย ก็เลยจัดให้น้องเป็นระดับ A ครับจริงๆใบนี้ถือว่าเป็นใบทางเลือกดีกว่าครับ ว่าเพื่อนๆหรือว่าท่านใดที่ฟังเนี่ยจะนำไปใส่หรือนำไปใช้ในทิศทางใดครับผม และการ์ดไฮไลท์ใบสุดท้ายครับเป็นการ์ดระดับ U ครับหรือ Uncom ของเรานั่นเองครับผม ใบนี้เป็นใบ Trap ครับ ด้วยความสามารถเนี่ยผมคิดว่าเป็นความสามารถที่ดีนะครับแต่จะติดเงื่อนไขของ Break Area นิดหน่อยครับมาดูความสามารถของน้องกันก่อนดีกว่า น้องบอกว่าจ่าย support 1แดงครับถ้า Break Area ของเรามีเลเวล6หรือมากกว่า จะเลือกคุกกี้ฝ่ายตรงข้าม1ใบครับคุกกี้ใบนั้นจะ Attack -1ครับแล้วก็จะโดนอีก1 damage ด้วยก็คือพูดง่ายๆคือได้ทั้งลบพลังโจมตีและได้ทั้งลดและได้ทั้งทำ damage ใส่คุกกี้ตัวนั้นด้วยครับก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีมากๆ1ใบเอาไว้สำหรับในการสวนทีเผลอครับแต่ว่ามีเงื่อนไขตรงที่ Break Area นั่นเองครับทำให้เกรดของน้องเนี่ยอยู่ที่เกรด A ครับผม และสรุปของคลิปนี้อีกครั้งนะครับจริงๆต้องบอกว่าถ้าเรานับเฉพาะบล็อก BS03 ครับในเวอร์ชันเกาหลีเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าสีแดงของบล็อกเนี่ยครับจัดเป็น meta tier สูงสุดในการแข่งขันเลยนะครับแต่ว่าของเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆต้องรอเช็คอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยออกเป็นการรวมกันระหว่างบล็อก3และบล็อก4ใช่ไหมครับดังนั้นสีแดงเนี่ยจัดว่าเก่งไหมคิดว่ายังเก่งครับแต่ว่าจะยังเป็น tier meta สูงสุดไหมอันนี้ต้องลองติดตามกันต่อไปนะครับผม
สุดท้ายนี้สำหรับท่านใด ที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับเราครับฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไว้สำหรับติดตามในคลิปถัดๆไปที่เราจะลงนะครับผมแล้วก็ยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
Games are Alien Kiwi.